ยืมๆเซลล์คเดี๋ยวเมื่อนี้สีพาไปกินเมนูนักเลงตอนห้านเมนตั้งอยู่บ้านฮัสดีอยู่ในซอยตลาดเศรษฐีเก่าหรือให้สังเกตง่ายๆทางเข้านะจะอยู่กวงกันข้ามครับสำนักงานใหญ่เจดีบีเลยทางเข้าสีมีโรตีแซบเด้อนี่เป็นจังไดงขายดีบ่ เดีย๋ยวเลยเออเดีย๋ดวยวย่างเข้ามาในซอยแล้วกัให้เลี้ยวขวาเด้อ้านเพิ่นซิลี่อยู่นี่มาแล้วมีซื้อ้านว่าจังไดโอ้โหเปิดมจาจ็กปีแล้วเจ้าป๋าทุ่448ปลายปีแก็เถอะการันตีความแซบ่บสองไอ้น้องกินตอนจนตุ้ยนะอันนี้แมนเมนูอย่างไหมคะตักเล็ตอน โอ้ถูกจุก๊บไข่กระทะนักเลงตอนเด้๋ยวไข่ห่าหน่วยจุกๆสุ๊แล้วอืม้มไข่เป็นแผ่นเลยอโอ้ไข่หน่วยซีนใหม่3ก้อนปาเต้ก้อนนึงแล้วก็มิยอนี่กะจกรอบโกโก้ปนกาแฟเนาะเหนียเหนียวไปเลยจ้าน้องสดจ้า ็บเลยอออีน้ำบวยบักนาวเมนูใน,นตำนานอือเมนูบวยบักนาวเสดาดยบโบมีโซดาเอามนี้อาหารเศ้า ที่หลายคนมากินนี่แล้กจะุ้นเลยแบบนี้นย, <c oughs> ยืมยืมไข่แดงยืมยืมราดลงไปม,มันโคตรฟินเลยนะ เขาจีน yes. ักเลงตอนน่ะนี่นะพวกเลงตอนหรือเเต็งมืเลยเอากระจายก่อนมาเนี่ยเขาปากได้แค่นิดหน่อยใส่แน่นๆโอ้โหมือกล้องเลยหมือกล้องเกินน้ำลายปาดจวดเลยเจ๊ ินเวเมนูนี้ตัยเห็ดซุ้มคอได้น้ำบ๊วยบักนาวเมนูโบราณโบราณหากินยากแล้วเด้อทุกคนน้ำบวยนี่กาแฟโบราณผสมกับโกโก้เด้อทุกคนว่ให้มันปุ๊กไหลแอบใครจะกินเมนูนักเลงตอนกับแวะมาหาเพื่อนได้อยู่ที่ห้านตุ๊กคุกหรือว่าห้านเจ๊หมูมเปิดมานี่ กับที่ที่ปีแล้วนะ้านเพื่อนแมนเปิดตั้งแต่เ็้นมงครื่องตอนเ้าจนฮอดสองมงครื่งแล้วกัเวลาเปิดห้านแมนวันจันทร์ฮอดวันเสาร์วันทิตปิดนับเงินอืม